วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนว่า ระบบวิเคราะห์ของ Nuvix ทำงานอย่างไรกับเกมรูเล็ต สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เลือกคาสิโนที่ได้รับอนุญาตให้เล่นได้ในประเทศของเรา เมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่หมวด Live Dealer หรือ Dealer สด จากนั้นเลือกเกมรูเล็ตที่เราชอบที่สุด เมื่อคลิกเข้าไปในเกมรูเล็ตแล้ว ให้เปิดตัววิเคราะห์ของเรา ตัววิเคราะห์จะปรากฏขึ้นทางด้านขวามือของหน้าจอ จากนั้นให้เลื่อนลงมาที่ด้านล่าง แล้วคลิกที่เมนูบริการ เลือกเกมรูเล็ตจากตรงนั้น เมื่อเราเปิดเกมรูเล็ตแล้ว ให้เปิดกราฟที่คาสิโนแสดงผลไว้ เมื่อเปิดกราฟเรียบร้อย คลิกที่ปุ่มกำหนดพื้นที่ เพื่อทำการจับภาพหน้าจอของผลการเล่นล่าสุดจากคาสิโนของเรา หลังจากจับภาพเสร็จแล้ว คลิกที่ปุ่มเริ่มต้น ตัววิเคราะห์จะเริ่มทำงาน และเราจะรอผลลัพธ์ที่ระบบวิเคราะห์ให้มา ในตัวอย่างนี้ระบบแจ้งว่า ผลลัพธ์ถัดไปอาจจะออกสีแดง แต่พอหมุนแล้วผลออก ยี่สิบ ดำ ในช่องแชทนี้เราสามารถพิมพ์ตัวเลข ที่ลูกบอลตกลงมาในรูเล็ตแต่ละรอบได้ เพื่อให้ระบบอัปเดตกราฟแบบเรียลไทม์ เมื่อปิดกราฟแล้ว ระบบจะแสดงผลการวิเคราะห์ว่า รอบถัดไปอาจจะออกสีดำ ที่นี่ระบบจะแนะนำเราสามทางเลือก ดำ คู่ต่ำ เราสามารถเลือกเดิมพันได้ตามต้องการ จะเล่นทั้งสามแบบหรือเลือกแค่หนึ่งหรือสองแบบก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ารู้สึกมั่นใจแค่ไหน จากนั้นเราก็แค่รอผลลัพธ์ รอบนี้ลูกบอลตกที่สีแดง เราก็กลับมาบันทึกผลในช่องแชทว่าออกแดง แล้วระบบจะวิเคราะห์ใหม่ให้โดยอัตโนมัติ ครั้งนี้ระบบบอกว่า แดงคี่ต่ำ เราจะลองวางเดิมพันทั้งสามแบบในรอบนี้ดู เมื่อหมุนรูเล็ตอีกครั้ง ลูกบอลตกที่แดง ต่ำและคี่ ซึ่งหมายความว่าเราชนะเดิมพันได้กำไร หก ดอลลาร์ หลังจากนั้นระบบแนะนำให้เราเดิมพันที่แดงอีกครั้ง เราก็ใส่เดิมพันไปตามคำแนะนำ แล้วรอผลถัดไป ระบบจะทำงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยจะให้คำแนะนำสามแบบในแต่ละรอบ และสิ่งที่เราต้องทำก็ง่ายมาก เพียงแค่พิมพ์ตัวเลขที่ออกในแต่ละรอบ ลงในช่องแชทเพื่อให้กราฟอัปเดตอยู่เสมอ รอบถัดไปลูกบอลตกที่แดง ยี่สิบเอ็ด เราจะชนะทั้งแดงและคี่ และนี่คือวิธีการทำงานของระบบวิเคราะห์ Nuvix กับเกมรูเล็ต ขอบคุณมากครับ